สวัสดีค่ะวันนี้เราก็เข้าสู่ช่องเอ็มให้นะคะ วันนี้เราก็มาแกว่งวิงชิงช้า เดี๋ยวเราจะไปชมวิวตรงนู้นก่อนนะ อู้ทะเลสวยน้ำสีฟ้า ใครจะไปชมวิวกับพี่อิงบ้าง วิวสวยมากตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นแล้วนะคะ ยังเพิ่มแสงนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตรงนู้นเลยนะคะ ขึ้นไปข้างบนนะคะ คุณยายไม่ให้เอาไปเดี๋ยวโทรศัพท์หล่นนะทุกๆคนตายแล้ว วันนี้ลมแรง มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำป้าย Happy Birthday จ๊ะจ๋ากันก่อนเลยแค่ขยะเต็มเลย คนอะไรก็ไม่รู้เอาขยะมาทิ้งเต็มเลย แต่พวกกิ่งไม้นี่ไม่เกี่ยวนะ แต่พวกเรืออะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็จะใช้ไม้ เผื่อไปเจอปูเจอปลาอะไร ไปเขี่ย เขี่ยเล่นเนาะ <laughs> เฮ้ยมีหอย <laughs> หอย มีหอยน่าจะอันนี้หอยน่าจะสุกแล้วนะ เฮ้ยอันนี้หอยสวย เรายังไม่รู้ว่าในหอยมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเราก็ต้องใช้ไม้เขี่ยนะ ใช้มือเลยไม่ได้เดี๋ยวติดโควิด <laughs> เนี่ยอย่างเช่นหอยแบบเนี้ย ยังไม่รู้เลยว่ามันมีชีวิตไหมอ่ะ ไม่น่ามีหรอกมั้ง คนบอกไม่น่ามีหรอกมั้ง แต่สำหรับอิงดู <laughs> หอยน่าจะ ไปต่อกันเมื่อกี้เห็นอะไรอีก แถวๆนี้ นี่ปู โอ้กัดจิ๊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 ด ปู เดี๋ยวเราจะแหย่ปูนะ ตอนนี้เราไม่รู้ว่าปูอยู่ไหนนะ เราจะเคาะให้ปูออกมานะ เมื่อกี้ยังเห็นปูอยู่เลยนะทุกคน มันอาจจะมุดเข้าไปแล้วก็ได้ มุดใต้ดินน่ะ เดี๋ยวจะไปแล้วมั้ง โอเค เราอย่าไปยุ่งกับปูเลยเราเจอปูแค่ตัวเล็กๆเอง นี่คือน้ำทะเลของเรา นะคะ เนี่ยตรงนี้มันแห้งนะตอนที่คลื่นไม่สาดมามันแห้งเปียเลยดูดิ แต่ตรงที่ตอนที่คลื่นน่ะเห็นไหมมันสาดไปแค่ตรงนั้นน่ะตรงนี้ไม่สาดมาเลยคือมันงงมากมันคือเว้นว่างไว้ตรงนี้ใช่ไหม มาแล้ว ขยะเต็มเลยแล้วต้องเอาเขี่ยขยะขึ้นฝั่ง พวกฝาอย่างฝาขวดน้ำเนี่ยน่าจะเขี่ยยาก แต่พวกกิ่งไม้อะไรน่าจะเขี่ยง่ายเชือกอะไร เฮ้ยเดี๋ยว อย่างเช่นขวด มันน่าจะไปอยู่ฝั่งนู้นเลยอะเกาะนู้นเลย ที่มันมาจากฝั่งนู้น แล้วก็มีหมวกคนด้วย มีรอยเท้าด้วย ใครใครเขาเดินก็ต้องมีรอยเท้าเหมือนกับในไอเดนนั่นแหละ ที่อย่างไรยังไงก็ต้องมีรอยเท้านะอันนี้ก็จะเดินลำบากเลยก็ต้องใช้ไม้ช่วยในการแบบ พยุงพยังพยุงมาหน่อยนะ ตอนนั้นเขาก็ขึ้นไปชมวิวกัน นะคะ คือวันนี้เป็นวันเกิดจ๊ะจ๋านะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เนี่ยพวกขยะเต็มเลยพวกล้อรถอะไร1 2 3แล้วจะปั่นได้ไงฮะถามหน่อยนี่ไง4อ้าวเมื่อกี้ล้อรถอยู่ตรงนู้นอ๋อเจอละ เราจะไปชมทะเลฝั่งนู้นนะ ชมทะเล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  นี่ฝั่งนี้อาจจะมีปูก็ได้เพราะไม่เคยมาฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้คือแรงกว่าฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นน่าจะธรรมดาไป ฝั่งนี้น่าจะดีกว่าแฮะ โอ้ยมีหอยด้วย หอย เฮ้ยเดี๋ยวหอย นี่ก็หอยนี่ก็หอยนะ หอยเต็มเลยฝั่งนี้ แล้วพวกขยะฝั่งนี้ก็มีน้อยด้วยนะขอบอก เราไปดูที่โขดหินกันเผื่อเจอปูนะ ก็จะเคาะหน่อย Hello motherfucker โอเคนะคะ ลลล เราโยนไม้ทิ้งเราไปเล่นชิงช้าของเราดีกว่าดูดิว่าความเสี่ยวมันจะอ้าวบัวกลับมาแล้วเดี๋ยวเราจะรีบวิ่งไปนะคะเผื่อใครมาเจาะอะไรประมาณนี้เขาวิ่งมาก่อน เราก็จะอด เลยนะคะ เราก็จะแกว่ง พี่บัวก็แกว่งด้วย อึ๊บจุยเดี๋ยวขอขึ้น นะคะ แล้วจ้าแล้ว เฮ้ยตรงนี้วิวสวยเดี๋ยวเราเพิ่มแสงนิดหน่อยนะ เพิ่มแสงก่อน ใน วิวสวยอะ ชี ว้าว ท้องฟ้าสวยมากเลยท้องฟ้า สวยนะคะตอนนี้เราก็แกว่งชิงช้าเล่นอันนี้ไม่ได้แรงมากนะคะถ้าเกิดแรงมากนี่อิงจะทำไม่ทำขนาดนี้หรอก ความจริงอิงทำแรงมากแรงแรงกว่าใครทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็จะมีวิวอยู่แถวๆนี้นะคะเดี๋ยวเราลองไปชมกันแต่ไม่รู้ต้องให้คุณยายถือ กล้องให้นะไม่งั้นเดี๋ยวกล้องจะตกลงไปในน้ำนะคะ โอเคแล้วก็จะแกว่งเล่นกันเลยนะคะ อันนี้อิงก็จะใช้แรงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่ม จนมาเพิ่มเลยอ่ะ ความจริงเนี่ยไม่มีใครอยู่ข้างหลังอิงเลยนะเนี่ย แล้วอิงจะพูดไปทำไมเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาชมวิวข้างหน้านะคะ อันนี้อิงใช้หนึ่งมือและอีกข้างหนึ่งก็จะใช้อะไรนะ ใช้มือแกว่งนะคะ ความจริงอิงใช้สองมือถนัดสุดแต่ตอนนี้อิงก็เพื่อคุณผู้ชมนะคะ โย แล้วก็จะแกว่งไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นสีเนื้อๆนะคะมันคือแบบ มืออิงนะคะเวลาอิงแกว่งนะคะ เราก็จะ เวอร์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  อ่ะ ตอนนี้ก็มืดลงนะคะเพราะว่าอิงเผลอไปกดหน้าจอมันก็เลยทำให้มืดลงนะคะ เดี๋ยวเรานั่งชิงช้าเนี่ยเบื่อแล้วใช่ไหม คือการคุยกันมันจะ แบบธรรมดาสายธรรมดานะ คือเดี๋ยวอิงจะพาไปชมวิวเราต้องไปถามยายก่อนนะคะ เดี๋ยวอิงจะไปทานอาหารขนมอร่อยอร่อยที่
แต่มันเหมือนน่ากลัว
นี้เพ่ยๆก็ดูการ์ตูนอยู่นะคะ
ทำไมพอ พอแล้วค่ะ
คลิปก็จบแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยค่ะ เดี๋ยวเพื่อมีว่างอะไรคุณยายก็จะไปถ่ายวิวตรงนู้นให้นะ